ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อารยธรรมมายาอยู่ในช่วงรุ่งเรืองที่สุดของตัวเอง เมืองใหญ่กว่า สี่สิบ เมือง กระจายอยู่ทั่วป่าฝนอเมริกากลาง ประชากรรวมกันมากกว่า สอง ล้านคน มีระบบเขียนที่ซับซ้อน สถาปัตยกรรมที่งดงาม และความรู้ด้านดาราศาสตร์ที่แม่นยำอย่างน่าทึ่ง แต่แล้วในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ทุกอย่างหยุดลงในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ เมืองใหญ่ถูกทิ้งร้าง พีระมิดยิ่งใหญ่ถูกป่าไผ่กลืนกิน ระบบการเมืองล่มสลาย คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นกับชาวมายา พวกเขาหายไปไปไหน และทำไมอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ถึงล่มสลายในเวลาอันรวดเร็ว ประวัติศาสตร์ลึกลับโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ประวัติศาสตร์ลึกลับ ผมคือเสียงที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวลึกลับที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้เป็น episode ที่สอง และเราจะไปสำรวจหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ การหายไปของอารยธรรมมายา หลายคนคิดว่าชาวมายาหายไปอย่างลึกลับ บางคนเชื่อว่าพวกเขาถูกเอเลี่ยนพาตัวไป บางคนว่าเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ แต่ความจริงแล้วเรื่องราวซับซ้อนกว่านั้นมาก และวันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ด้วยกัน ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีล่าสุดที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราตลอดไป ความยิ่งใหญ่ของมายา ก่อนที่เราจะพูดถึงการหายไป เรามาทำความรู้จักกับความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมมายากันก่อน เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจว่าสิ่งที่หายไปนั้นมันยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะไม่เข้าใจว่าการหายไปครั้งนี้มันน่าตกใจเพียงใด อารยธรรมมายาเริ่มต้นเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช และเข้าสู่ยุคทองระหว่างปีคศ สองร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย ที่นักโบราณคดีเรียกว่า Classical Period ในช่วงนี้พวกเขาสร้างเมืองใหญ่ที่น่าทึ่ง เมืองทิเคาในกัวเตมาลา มีประชากรกว่า หนึ่งแสน คน เมืองคาราโคในเบลิส มีประชากรกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และเมืองเอลมิราดอร์มีประชากรมากถึง สองแสน คน ทำให้เมืองเหล่านี้ใหญ่ที่สุดในโลกในยุคนั้น ใหญ่กว่าลอนดอนหรือปารีสในศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด เสียอีก แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือความรู้ของพวกเขา ชาวมายาคิดค้นระบบเขียนที่ซับซ้อน เป็นระบบเขียนที่สมบูรณ์เพียงระบบเดียวในทวีปอเมริกาโบราณ พวกเขาคิดค้นแนวคิดเรื่องของศูนย์ก่อนชาวยุโรปถึง ห้าร้อย ปี และความรู้ด้านดาราศาสตร์ของพวกเขาถูกต้องแม่นยำจนน่าขนลุก ปฏิทินมายาคำนวณความยาวของปีได้ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองศูนย์ วัน ในขณะที่ความยาวของปีจริงๆ คือ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสอง วัน ผิดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง วัน หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดสองแปด วินาที นี่คือความแม่นยำที่เราถึงได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เท่านั้น พวกเขาสร้างพีระมิดที่สูงกว่า หกสิบ เมตร โดยไม่มีเครื่องจักร ไม่มีล้อ ไม่มีสัตว์ขนส่ง พวกเขาสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อน เพื่อจัดการน้ำฝนในป่าฝนที่มีฤดูแล้งยาวนาน และที่น่าทึ่งที่สุด พวกเขาสร้างสังคมที่ซับซ้อนและมีระเบียบที่สามารถเลี้ยงประชากรหลายล้านคนได้ ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายของป่าฝนเขตร้อน ถามว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน ในช่วงปีคศ หกร้อยถึงเก้าร้อย อารยธรรมมายาเป็นอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในยุคนั้น รุ่งเรืองกว่าอาณาจักรของชารินมาน รุ่งเรืองเทียบเท่ากับราชวงศ์ถังของจีน แล้วทำไมอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ถึงล่มสลายอย่างรวดเร็ว การล่มสลาย ในช่วงปลายศตวรรษที่ เก้า คริสตศักราช เกิดเหตุการณ์ที่นักโบราณคดีเรียกว่า Maya Collapse แต่คำว่า Collapse นั้นอาจทำให้เข้าใจผิด เพราะมันไม่ได้เป็นการล่มสลายแบบชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตั้งแต่ปีคศ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มต้นจากการหยุดก่อสร้างโครงการใหญ่เมื่อปีคศ เก้าร้อย จากนั้นเริ่มมีการทิ้งเมืองเล็กๆในพื้นที่ชายขอบเมื่อปีคศ แปดร้อยห้าสิบ และในที่สุดเมื่อปีคศ เก้าร้อย ถึง เก้าร้อยห้าสิบ แม้แต่เมืองใหญ่อย่างทิคาว คาราโค โคปัน ก็ถูกทิ้งร้างไปเกือบหมด แต่นี่คือสิ่งที่แปลก เมื่อนักโบราณคดีไปขุดค้นในเมืองเหล่านี้ พวกเขาไม่พบหลักฐานของการทำสงคราม ไม่มีซากศพจำนวนมาก ไม่มีร่องรอยของการทำลาย ไม่มีการเผาเมือง มันเหมือนกับว่าคนเพียงแค่เดินจากไป แต่เดินไปไหน และทำไมพวกเขาถึงทิ้งเมืองที่สร้างมานานหลายร้อยปี ทิ้งพีระมิดที่งดงาม ทิ้งวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ทิ้งสิ่งที่เป็นศูนย์กลางของชีวิต หลักฐานบอกเราว่าในช่วง ห้าสิบ ปีสุดท้ายก่อนการทิ้งเมือง มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น การสลักศิลาจารึกลดลงอย่างรวดเร็ว ศิลาจารึกชิ้นสุดท้ายในทิคานสลักเมื่อปีคศ แปดร้อยหกสิบเก้า ในคาราโคลสลักเมื่อปีคศ แปดร้อยห้าสิบเก้า ในโคปันสลักเมื่อปีคศ แปดร้อยยี่สิบสอง มันเหมือนกับว่าระบบการปกครองกำลังล่มสลาย กษัตริย์และขุนนางเสียอำนาจ ไม่มีใครสั่งให้สลักศิลาจารึกเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญอีกต่อไป และเมื่อระบบการปกครองล่มสลาย ระบบเอกติดก็พังตามมา การค้าขายระหว่างเมืองหยุดลง การก่อสร้างหยุดลง แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์กระดูกมนุษย์ที่พบในชั้นหินช่วงสุดท้าย กระดูกเหล่านี้แสดงสัญญาณของการขาดสารอาหาร ขนาดของกระดูกเล็กลง ฟันเสื่อมจากการขาดวิตามิน ประชากรกำลังอดอยาก คำถามต่อไปคือ ทำไมพวกเขาถึงอดอยาก ในป่าฝนที่เต็มไปด้วยผลไม้และสัตว์ป่า ในดินแดนที่พวกเขาใช้ชีวิตมาหลายพันปี ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถหาอาหารได้ และที่สำคัญที่สุด ทำไมปัญหานี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันทั่วทั้งดินแดนมายา ในพื้นที่กว้างหลายแสนตารางกิโลเมตร ทฤษฎีการหายไป ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ พยายามหาคำตอบ และพวกเขาเสนอทฤษฎีต่างๆ มากมาย บางทฤษฎีฟังสมเหตุสมผล บางทฤษฎีแปลกประหลาด และบางทฤษฎีน่ากลัวมากกว่าที่เราคิด ทฤษฎีแรกภัยแล้ง จากการวิเคราะห์กีบหอยในทะเลสาบ และการวิเคราะห์วงแหวนต้นไม้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าในช่วงปีคศ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เกิดภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ดพัน ปี ฝนลดลง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาข้าวแห้งแล้ง แหล่งน้ำขุ่นมัว พืชผลเสียหาย แต่ชาวมายาเคยผ่านภัยแล้งมาก่อน ทำไมครั้งนี้พวกเขาไม่สามารถรับมือได้ คำตอบอาจอยู่ที่ขนาดของประชากร ในปีคศแปดร้อย ประชากรในดินแดนมายาเพิ่มขึ้นมาก อาจมีมากถึง สิบถึงสิบห้า ล้านคน ในพื้นที่ที่เคยเลี้ยงประชากรได้เพียง สองถึงสาม ล้านคน เมื่อเกิดภัยแล้ง อาหารไม่พอสำหรับคนจำนวนมหาศาล การแข่งขันหาทรัพยากรทำให้เกิดความขุ่นข้อง สังคมเริ่มแตกแยก ทฤษฎีที่สอง สงครามกลางเมือง หลักฐานจากศิลาจารึกแสดงให้เห็นว่า ในช่วง หนึ่งร้อย ปีสุดท้าย เกิดสงครามระหว่างเมืองบ่อยขึ้น เมืองโดสปิลาสถูกโจมตีและถูกทิ้งร้างในปีคศ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เมืองอักวาเตกาถูกเผาทำลายในปีคศ แปดร้อยสิบ เมืองโคปันถูกสังหารหมู่ในปีคศ แปดร้อย สงครามทำลายระบบการค้า ทำลายการผลิตอาหาร ทำลายความไว้วางใจระหว่างเมือง แต่นี่ก็ยังไม่อธิบายได้ว่า ทำไมแม้แต่เมืองที่ไม่ได้เข้าร่วมสงคราม ก็ถูกทิ้งร้างเหมือนกัน ทฤษฎีที่สาม วิกฤตสิ่งแวดล้อม การศึกษาสุดสธาตุแสดงให้เห็นว่า ชาวมายาตัดป่าและเผาป่าเพื่อทำการเกษตรมากเกินไป ทำให้ดินเสื่อมโทรม สูญเสียความอุดมสมบูรณ์ การชลประทานที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดการเค็มของดิน การล่าสัตว์มากเกินไปทำให้สัตว์ป่าหายาก เมื่อเกิดภัยแล้ง สภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมแล้วไม่สามารถกู้คืนได้ แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจที่สุด และน่ากลัวที่สุด ทฤษฎีการล่มสลายของระบบความเชื่อ อารยธรรมมายาสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความเชื่อทางศาสนา กษัตริย์ไม่ใช่แค่ผู้ปกครอง แต่เป็นตัวแทนของเหล่าเทพ พิธีกรรมทางศาสนาเป็นศูนย์กลางของชีวิต แต่เมื่อเกิดภัยแล้ง ข้าวยากหมากแพง สงครามบ่อยครั้ง ประชาชนเริ่มสงสัยในพลังของกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์เป็นตัวแทนของเทพจริง ทำไมเทพไม่ช่วยปกป้องเขา ทำไมฝนไม่ตก ทำไมศัตรูชนะสงคราม เมื่อความเชื่อสั่นคลอน ระบบการปกครองก็ล่มสลาย เมื่อระบบการปกครองล่มสลาย ระบบเอกติดก็พังตามมา และในที่สุด คนก็เดินออกจากเมือง ไปหาชีวิตใหม่ในที่อื่น แต่ความจริงแล้ว ทฤษฎีเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องเดียวที่เกิดขึ้น ทฤษฎีล่าสุดที่นักโบราณคดียอมรับกันมากที่สุดคือ Perfect Storm Theory
คือการที่ปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ภัยแล้ง บวกประชากรล้นเหลือ บวกสงครามกลางเมือง บวกวิกฤตสิ่งแวดล้อม บวกวิกฤตความเชื่อทบาย เหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบ ที่พัดอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ให้พังทลายลงไป แต่เรื่องราวยังไม่จบ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ เทคโนโลยี LiDAR ที่สามารถสแกนใต้เรือนยอดป่า ได้ค้นพบเมืองมายาใหม่หลายร้อยแห่ง ที่ไม่เคยมีใครมารู้จักมาก่อน การค้นพบนี้เปลี่ยนความเข้าใจของเราโดยสิ้นเชิง กลายเป็นว่าอารยธรรมมายาใหญ่กว่าที่เราคิด ซับซ้อนกว่าที่เราคิด และมีประชากรมากกว่าที่เราคิด อาจมีประชากรถึง สิบถึงยี่สิบ ล้านคน ไม่ใช่ สองถึงห้า ล้านคนอย่างที่เราเคยเชื่อ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เราพบว่าชาวมายาไม่ได้หายไปจริงๆ พวกเขาเพียงแค่ย้ายออกจากเมืองใหญ่ ไปอยู่ในชุมชนเล็กๆในชนบท ทำการเกษตรแบบพอเพียง มีชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ เมื่อชาวสเปนมาถึงในศตวรรษที่ สิบหก พวกเขาพบชาวมายาหลายล้านคนที่ยังคงพูดภาษามายา ยังคงมีวัฒนธรรมมายา แต่ไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่อีกต่อไป ดังนั้น คำถามว่า ชาวมายาหายไปอย่างไร จึงไม่ถูกต้อง คำถามที่ถูกต้องคือ ทำไมชาวมายาถึงทิ้งเมืองใหญ่ และคำตอบคือ เพราะระบบเมืองใหญ่ไม่ยั่งยืน เมื่อเผชิญกับวิกฤตหลายด้านพร้อมกัน การกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย กลับเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เรื่องราวของอารยธรรมมายา สอนเราหลายอย่าง บทเรียนแรก ไม่มีอารยธรรมไหนที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงจนไม่สามารถล่มสลายได้ แม้แต่อารยธรรมที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า มีความรู้ด้านดาราศาสตร์ที่แม่นยำ มีระบบการปกครองที่ซับซ้อน ก็สามารถล่มสลายได้ เมื่อเผชิญวิกฤตหลายด้านพร้อมกัน บทเรียนที่สอง สิ่งแวดล้อมและประชากรเป็นปัจจัยสำคัญ ชาวมายาใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินกว่าที่สิ่งแวดล้อมจะรองรับได้ เมื่อเกิดวิกฤต พวกเขาไม่มีทรัพยากรสำรองเพียงพอ นี่เป็นเตือนใจสำหรับโลกปัจจุบัน ที่ประชากรโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินกว่าที่โลกจะผลิตใหม่ได้ บทเรียนที่สาม ความเชื่อและระบบการปกครองเป็นรากฐานของอารยธรรม เมื่อประชาชนเสียความเชื่อมั่นในผู้นำ เสียความเชื่อในระบบ อารยธรรมจะล่มสลายจากภายใน แม้จะไม่มีศัตรูภายนอกมาทำลาย สิ่งนี้เกิดขึ้นกับอารยธรรมหลายอารยธรรมในประวัติศาสตร์ และอาจเกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบันด้วย แต่บทเรียนสำคัญที่สุดคือ การล่มสลายไม่ได้หมายถึงการจบสิ้น ชาวมายาไม่ได้หายไป พวกเขาปรับตัว พวกเขาเลือกวิธีการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนกว่า เรียบง่ายกว่า แต่มีความสุขกว่า และวันนี้ ลูกหลานของชาวมายาหลายล้านคน ยังคงอยู่ในกัวเตมาลา เบลิส เม็กซิโก ยังคงพูดภาษามายา ยังคงมีประเพณีมายา พวกเขาไม่ได้หายไป พวกเขาเพียงแค่เลือกวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไป นั่นคือเรื่องราวของอารยธรรมมายา ที่ไม่ได้หายไปอย่างลึกลับ แต่เป็นการปรับตัวอย่างชาญฉลาด เมื่อเผชิญกับวิกฤตที่ไม่สามารถแก้ไขได้เถาะทินทะ เรื่องราวนี้สอนเราว่า บางครั้ง การก้าวถอยหลังอาจเป็นการก้าวไปข้างหน้า บางครั้งการลดความซับซ้อนอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
ในตอนหน้าเราจะไปรู้จักกับบุคคลลึกลับที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางสำรวจโลก เจิงเหอ นักเดินทางจีนที่ไปถึงแอฟริกาก่อนโคลัมบัส เจ็ดสิบ ปี เรื่องราวของกองเรือยักษ์ที่มีเรือมากกว่า สามร้อย ลำ ลูกเรือกว่า สามหมื่น คน และการเดินทางสำรวจที่ถูกลืมไปจากประวัติศาสตร์ ทำไมการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ถึงถูกจีนเลิกทำ และถ้าจีนไม่เลิก โลกวันนี้จะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่ฟังประวัติลับโลก อย่าลืม Subscribe และแชร์ต่อ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และถ้าคุณมีคำถามหรือข้อคิดเห็น คอมเมนต์มาบอกเราได้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรง ในประวัติลับโลก ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับที่ยังรอการเปิดเผย